สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 นะคะ วันนี้เราก็จะขึ้นบทใหม่นะคะ เป็นบทที่3นะคะ การคูณการหารค่ะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้า104นะคะ ให้นักเรียนดูจุดประสงค์ของเรื่องบทที่3ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้แล้วนักเรียนสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งวันนี้ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับจุดประสงค์แรกก่อนนะคะ ก็คือคูณจำนวน1หลักกับจำนวนมากกว่า4หลักนะคะคำว่าจำนวนมากกว่า4หลักก็คือจำนวนที่อยู่ในหลักหมื่นขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะคะ นั่นคือจำนวนมากกว่า4หลักค่ะ ค่ะก่อนเราจะไปทำตรงนี้นะคะ ก็ต้องมาทบทวนนะคะ การคูณนะคะ ซึ่งเราก็คงเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ ในระดับชั้นป .3 นะคะ ข้อ1นะคะ เป็นการคูณ จำนวน2หลักนะคะ ดูเลยถ้ามี2ตัวก็คือ2หลักนะคะ1ตัวก็คือ1หลักนะคะ การจะคูณให้คล่องแคล่วนะคะ นักเรียนจะต้องหมั่นท่องสูตรคูณบ่อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อ1กันเลย58คูณ9นะคะ ตั้งคูณ ปกติได้เลยค่ะ แต่ว่าอยากให้นักเรียนนะคะ ถ้าแสดงวิธีทำเว้นระยะนิดนึงนะคะ อย่าเขียนติดกันเกินไปค่ะ58คูณ9นะคะ วางได้เลยค่ะ58คูณ9ท่องสูตรคูณแม่9นะคะ9คูณ8ได้เท่าไหร่คะ9 8 72ค่ะ ใส่2ทด7นะคะ ไว้บน หลัก10นะคะ จากนั้น9ก็ไปคูณ5 9 5 45 45บวกกับ7ก็ได้เท่ากับ52คุณใส่จากหลังมานะคะ จะได้เว้นระยะเท่าๆกันค่ะ จากนั้นเราก็จะขีดเส้นใต้เลยค่ะ โทษที โอเค คำตอบเราขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ จากนั้นก็ตอบ เป็นเลขไทย อันนี้ถ้ากรณีที่แสดงวิธีทำนะคะ ตรงนี้ก็ใช้2เส้นเหมือนกันคำตอบ เสร็จแล้วนะคะ1ข้อ ต่อไปมาดูข้อ2ตรงนี้เป็นการคูณจำนวน3หลักกับ1หลักนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ตัวตั้งของเราก็คือ367นะคะ แล้วก็คูณกับ6ค่ะ ข้อนี้เราจะท่องสูตรคูณแม่6 6 7ได้เท่าไหร่คะ6 7 42ค่ะใส่2ทด4นะคะ จากนั้นนำ6ไปคูณกับ6นะคะ6 6ได้36 36คูณโทษที36บวก4ก็ได้40ใส่0ทด4จากนั้น6นะคะไปคูณกับ3ได้18 18บวก4ได้22ตรงนี้นะคะก็เนื่องจากเราคูณกับจำนวน1หลักดังนั้น ได้1บรรทัดก็ตอบได้เลยนะคะ2,202นะคะเลข2โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อที่3ตรงนี้เปลี่ยนนะคะของครูเป็นจำนวน2หลักคูณกับจำนวน2หลักแต่สังเกตว่า จำนวนที่2หรือว่าตัวคูณนะคะจะลงท้ายด้วย0อันนี้ง่ายเลยก็เหมือนกับเราคูณหลักเดียวนั่นแหละ แนะนำว่าเขียนลักษณะแบบนี้จะง่าย93คูณ60ก็จริงแต่เวลาตั้งคูณ เราจะคูณแค่6พอ0เราใส่ข้างหลังนะคะ ไม่เอามาคูณ เพื่อให้ง่ายนะคะ เก็บ0ไว้ข้างหลังก่อน จากนั้น6คูณ3ได้18ค่ะใส่8ทด1 6ไปคูณ9ได้เท่าไหร่คะ6 9 54นะคะ54บวก1ก็จะได้55อย่าลืมนะคะ0ที่เราเก็บเอาไว้ดึงลงมาด้วยนะคะ ก็จะได้คำตอบเลยก็คือ 5,580 ค่ะ 5,580 นะคะ ได้ไหมคะ ต่อไปมาดูข้อ4ค่ะ อันนี้ก็เป็นการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะเมื่อเราคูณกับจำนวน2หลักดังนั้นนะคะก็จะต้องมีการบวกเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูว่าบวกตรงไหน ตั้งคูณปกติเลยค่ะ47คูณ35 เราจะเริ่มคูณนะคะจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะ5คูณ7ได้35ใส่5ทด3 5คูณ4ได้20นะคะ20ไปบวกกับที่ทดไว้3เป็น23จากนั้น เมื่อกี้เราคูณเอาหลักหน่วยไปคูณเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนำตัวเลขในหลัก10นะคะไปคูณค่ะ เนื่องจากเราใช้ตัวเลขในหลัก10ดังนั้นหลักหน่วยให้นักเรียนใส่0เอาไว้1ตัวนะคะ จากนั้นใช้แล้ว3ไปคูณ7ค่ะ3 7 21 3ไปคูณ4ได้12 12ไปบวกที่ทดไว้อีก2เป็น14เนื่องจากคูณ2หลัก จึงได้2บรรทัดนะคะซึ่ง2บรรทัดนี้นักเรียนก็จะต้องเอามา บวกกันด้วย5บวก0ได้5นะคะ3บวก1ได้4 2บวก4ได้6นะคะแล้วก็1นะคะดึงลงมาได้เลยค่ะ สังเกตบรรทัดจะยาวกว่าข้อที่ผ่านมา ตอบค่ะ1,645โอเคนะคะคำตอบอยู่นี่ ได้ไหมคะ ลองฝึกทำดูนะ เดี๋ยวขออีกสักข้อหนึ่ง เน้นไปที่หลักเดียวนะคะการคูณ หลายหลักกับหลักเดียวเอามาดูข้อ5อันนี้เขาเอา1หลักไว้ก่อนนะคะแล้วคูณกับ204แต่เวลาเราตั้งคูณนะคะเนื่องจากการคูณมีสมบัติสลับที่ครูขอเอาจำนวนมากขึ้นก่อนได้เลยค่ะไม่เป็นไร นะคะแบบนี้ก็ง่ายเลยนะคะเพราะคูณหลักเดียว ท่องสูตรคูณแม่8ค่ะ8คูณ4ได้32นะคะใส่2ทด3 8ไปคูณ0นะคะอะไรก็ตามคูณ0จะได้0นะคะแล้วก็เอา0ไปบวก3ค่ะได้3 8 2 16จบแล้วนะคะเพราะว่าคูณหลักเดียวก็ได้1บรรทัดแล้วก็ตอบได้เลย โอเค นี่เป็นตัวอย่างการคูณนะคะ ทีนี้แม้จบข้อ5แล้วนักเรียนก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองไปทำแบบฝึกหัดก่อน เป็นการทบทวน แบบฝึกหัดที่ 3.1 นะคะ หน้า 44 ข้อ 1 ใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่นะคะ เป็นเรื่องการคูณนะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะคะ เอาแต่คำตอบมาเติมได้เลยนะคะ อยากให้ฝึกทำเอง อย่าใช้เครื่องคิดเลขนะคะ นักเรียน โอเคนะคะ เดี๋ยวพอข้อ 2 ใหญ่จะเป็นเรื่องการหาร เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปต่อไปเลยนะคะ